เตศักดิ์รุ่งเรือง
บ่ครับ
เออเตศักดิ์รุ่งเรืองเออ อ่ะเออ
อ้าว อ้าว จักหนึ่ง จักหนึ่ง
เตศักดิ์รุ่งเรือง
เตะซ้าย โอ้ย เข้าขวา
แต่ว่า
เข้าอื้อฮือ
ปุ๊บเดิน
อืม เข้าคู่ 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 เข้าคู่ครับ เข้าคู่
เขากูเขากูมันเขาก็ได้ลูก
เข้าคู่ ลอง ลองเบิ่งครับ เข้าคู่
เยี่ยม โอเคสมัยพอได้เติมเออ
บ่ กินหยังบ่ผมสิไปซื้อให้นะ เอาข้าวเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ลูกหลาน
อ๋อ เอาข้าวกับ เอาหยังก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวไอ้ผู้เบียเดี๋ยวว่าพ่อไอ้ช่วงนั้นก็นั่นแหละ โอเค นะ
อาโอเคครับ
ปุ๊บ
เดี๋ยว
กล้าทำตก
หา หาซื้อแนวกินให้ครับ
ปุ๊บ
เออ
อันนี้ดาวฟันดาบเป็นบ่ดาวเรียน
อืม
ปุ๊บ
อืม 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 สุดยอด เออ เดี๋ยวผมซื้อแนวกินให้ครับ
ครับผม
ครับผม ครับ ครับ
โอเคครับผม
โอ้ย เอาน้ำมาขวดหนึ่งครับ มามา เอาเลย เอาน้ำมาขวดหนึ่ง โอ้ย เราคือสิกินน้ำอยู่ดอกเนาะ
พอแล้วอ้ายเอาปลาครับ
เอ้ยเอาข้าวเอาข้าว เอาข้าวจั่งใดหยัง
แฮมเบอร์เกอร์บ่ปลา
โอ้ เลาว่าเอาข้าว อือ อืม เอาข้าวหยังมา ไป กะเพรา ไป กะเพราเนาะ อื้อหือ ไปไปกินแซ่บแซ่บป๊า
เสียงเพิ่งมา
โอ้ บ่ต้องไหว้บ่ต้องไหว้ครับ
โอ้ย
อุ้ย เอาบักสี่สิบนำบ่ครับ
ฮะ
บักสี่สิบแหม บักสี่สิบเอาอยู่บ่
เอาโอ้
อุ้ย มันสร้างว่า
ย ให้ป๋าจังไหมเนี่ย
เอากินเขา
โอ้กินเลยครับกินเลยครับ
เดี๋ยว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 ป๋ามีหน่อยอยู
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นห่ยังครับ
อุ้ย เอาหยังให้อีก
วิวิ
เอาจัดไปครับป๊า
ไอ้ ป๋าจะ กักไง
อุ้ย มันปิดเบิดแล้วเซเว่นบ่มีกักเดะนี่
บ่พุ่นเดี๋ยวป๋าย่างไปพุ่นก็ได้
สร้าง